สวัสดีค่ะ เรามาขูดมะพร้าวกันเนาะ เดี๋ยวแม่จีจะพาทำขนมเทียนนะคะ
เอาเดี๋ยวมือทำ
เพราะว่าขนมเทียนน่ะ เราจะทำขายด้วยนะ ใครสนใจสั่งได้เลยนะคะ ที่แม่จี ชาแนล นะคะ อยู่ใกล้ๆบ้าน บ้านไกลบ้านไกลส่งได้หมดค่ะ เพราะว่าแม่จีน่ะ จะส่งได้นะคะ จัดไปใครอยากได้เท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังทำการขูดมะพร้าวก่อน แม่จีทำได้ทุกอย่างนะคะ เพราะว่าแม่จีอ่ะอาชีพแม่ค้าเนาะ ก็ทำได้ทุกอย่าง ที่ว่าได้มาซึ่งเงิน ใช่ไหม เด็กๆ แล้วเดี๋ยวแม่จีจะทำการห่อก็แต่ว่าตอนนี้เราต้องขูดมะพร้าว เดี๋ยวเราไปคั่วทำวิธีการทำ เดี๋ยวมันจะมีไส้มะพร้าวเนาะ วันนี้ทำไส้มะพร้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้
ไส้เค็ม
มะพร้าวกับไส้เค็ม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่าอีกทีนึงไส้เค็มนั่นก่อน แล้วก็ขูดกันแบบนี้แหละ ขูดกันแบบว่า ขูดกับแบบบ้านๆเรานี่แหละเนาะ เราไม่ต้องไปซื้อไปหาเขา เรามีมะพร้าว เราก็เอามะพร้าวเรานี่แหละทำ
มะพร้าวถึงทึก
มะพร้าวถึงทึกนี่แหละ เราก็เอามะพร้าวเรานี่แหละทำ เราไม่ต้องไปซื้อไปหาเขา แล้วก็อันที่ขูดมะพร้าวก็เท่ระเบิดเถิดเทิงเลยนะคะ ลูกหลานๆเอ๋ย เพราะว่าเท่จริงๆ ไม่เชื่อก็ดูสิน่ะ เห็นไหมที่ขูดมะพร้าวอะเป็นแมว <laughs>
ม่วงยาย
ฮะ
ยายไหนอะ ยายอะไรนะ ยายวาน
เราต้องขูดให้ถึงข้างในนะคะ มะพร้าวไม่งั้นมันจะไม่มีข้างในแล้วมันจะมีประโยชน์ ที่ติดๆนะถึงจะมีประโยชน์ สังเกตได้เลยว่าเวลาเราขูดนะคะ แม่จีขูดจะขูดแบบนี้แหละ เนี่ย ต้องมีอันดำๆติดหน่อย ไม่มีโทษไม่มีภัยอะไรทั้งสิ้น มันเป็นของธรรมชาติของเราเนาะ แต่ว่าถ้าไปซื้อเขาก็ได้ แต่ว่าเราของเรามีอยู่ เราก็ต้องใช้ของเราไปก่อนนะคะเนาะ
ชีวิตสิวาง
วิธีทำไส้มะพร้าวเนาะเดี๋ยวแม่จีจะพา ทำไส้มะพร้าว ทำขนมเทียนถ้าเป็นภาษาเหนือเขาก็จะเรียกขนมเหนียบเนาะ นั่นแหละถ้าเป็นภาษากลางเขาก็จะเรียกขนมเทียนนะคะเนาะ
ต้องไฟแรงเกิน อะไรมันตกในนี้ละเจ๊ อะไรนะ
คั่วไปเรื่อยๆนะคะ เขาเรียกมันจะมีนะนั้นมันจะมีอะไรนะ
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายเกลือ
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแดงเนาะ น้ำตาลทรายขาวไม่เอาเดี๋ยวสีไม่สวย
แล้วก็อะไรนะน้ำเกลือนิดนึง
เกลือใส่อีกนิดนึงอันนี้คือใส่มะพร้าวเนาะ บ้านแม่จีเขาจะทำ แบบนี้แหละฉบับใครฉบับมันเนาะฉบับนี้สำหรับฉบับแม่จีจะเป็นประมาณนี้เนาะ ทางภาคกลางเขาก็จะทำอีกอย่างนึงอันนี้แม่ก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยมีไส้เขา เวลาเขามีคนสั่งอะไรเราก็จะทำไปหมดนะคะนะจะไม่คิดเงินเล็กเงินน้อยจะไม่คิดนะคะเอาหมดค่ะเขาสั่งขนมเทียนใช่ไหมจัดไปถ้าเขาสั่งห่อหมกใช่ไหมก็จัดไปอย่างเงี้ยนี่แหละคือชีวิตแม่จีแล้วล่ะ
ห่อหมกไทยก็สั่งได
ห่อหมกไทย้ อย่ามาสั่งห่อหมกไทยด้วยลูกเด้อแม่ทำไม่เป็น อีหลีอีหลอ ทำไม่เป็นจริงๆแต่ว่ามีแม่ค้าเขาทำเป็นอยู่สั่งได้
ทำเป็นค่ะ
พ่อแม่ค้าทำเป็นก็มีอยู่เพราะคนเขาถึงแม่จะอยู่ภาคกลางมาเป็น10 กว่าปีแต่แม่ก็ไม่เคยทำเองเนาะ ส่วนมากแต่ทำแต่กับข้าวเหนือก็เลยไม่ทำไม่เป็นกับเขา นี่และแล้ว ไส้เขาก็เหลืองอลามอร่อย แล้วนะคะเนาะ เบาแก๊สหน่อย ทำได้ทุกอย่างนะคะ อยากได้อะไรสั่งแม่จีได้เลยนะคะ
เทียนแก้วก็มีนะเจ๊เดี๋ยวเทียนแก้วก็มีไม่เป็น เทียนแก้วก็สั่งได้
ได้เป็นเทียนแก้วก็สั่งได้แล้วก็เป็นขนมเทียนธรรมดาก็ได้เทียนแก้วก็โอเคมีหมดทุกอย่างนะคะ พ่อแม่จีจะรับหมดเลย
เทียนแก้ว เทียนแก้วนี่นะ
อย่าหมิ่นเงินน้อยเนาะอย่าคอยวาสนา พ่อแม่จีจะเป็นคนแบบนี้แหละ
แล้วก็พักให้เย็นเราอย่างนี้นิดนึง
เหลือรอแฮมอีกหน่อยนึง จะต้องแห้มๆแห้มหน่อย
อือฮึ
เนาะ
จ้ะให้มันเหลืองๆแห้งๆเดี๋ยวมันจะปั้นได้ หวานนี่โอเคหรือเปล่าเจ๊ชิมหรือยัง
หวานนี่โอเคแล้วไม่ต้องหวานเยอะค่ะ คนสมัยนี้เขายิ่งไม่อยากหวานกันอยู่เนาะ เขายิ่ง ลดหวานกันอยู่
หอมมาก
หอมมากเลยหอมไปถึงมินบุรีเลยนะคะหอมไปถึงเพื่อนเก๋เพื่อนเล็กเลย หอมไปถึงเนปาลเลยนะคะเนี่ย ไส้มะพร้าววันนี้หอมมากวันนี้เอาไส้มะพร้าวก่อนเนาะ แล้วก็จะมีอยู่สองไส้ค่ะ ไส้ถั่วก็มีนะก็จะไส้เค็มไส้เค็มก็มีใครจะสั่งไส้เค็มก็ได้นะคะ ไส้เค็มก็มีเด้อ
เดี๋ยวเจ๊ขายธรรมดาแล้วส่งมาให้ด้วย จะเอาลงราย ใจร้อน
เอาแฮมทำน้อยกะ
นั่นแหละยังไม่ได้ปิดเลย ฉันเปิดของแกฉันก่อนได้ไหม ฉันอุตส่าห์ไปให้คุณตาปีนต้นมะพร้าวนะเนี่ย ป่าจอดอ่ะ
เอ๊
ป่าจอดเป็นคนปีน
บะเป้าเฮาเอง
ที่รีสอร์ทอ่ะ มีต้นอยู่ ต้นใครก็ไม่รู้ <laughs> มีต้นอยู่แต่ไม่รู้ของใคร
ของเรานั่นแหละ
บางคนเขาก็จะไม่คั่วมันไม่หอมไงที่ว่าเอามาใส่มะพร้าวแล้วก็ห่อเลยอ่ะ
แต่ว่า
มัน ใส่น้ำตาล
เราของเรานี่คั่วมันจะได้หอม
จะได้หอมหอมแป้งก็ต้องใส่กะทิให้มันมันอร่อยอร่อย เอาไม่ไหม้เหรอ
เอาเกรียมๆนิดนึง
ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยาก
สำหรับคนสู้ชีวิตนะคะ พอแล้ว
อ่ะพอของป้า เขาจะคั่ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ให้อีกนิดนึง
เอาปาดออกก่อน เอาแป้งจ้ำๆเนาะ จ้ำๆ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้กับแม่จีนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวทำ